สมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่อง ลงทะเบียนได้กี่คน
เน้นย้ำว่าหนึ่งคนหนึ่งเครื่องเท่านั้น
ครับผม
อืมไม่ใช่ว่าเราไปลงของเราผ่านแล้ว
อืม
อ่าคุณป้าข้างบ้านบอกลงให้หน่อยของเขาลงไม่ผ่านสักที
ครับ
ไปลบแอปของเรา
อ่า
แล้วไปลงให้คุณป้า
ครับ
ไม่ได้
ทีนี้ลำบากเลย
ไม่ได้เลยนะฮะ
ทีเนี้ยพอพอมันไปเข้าออกเข้าออกหลายๆคนเนี่ยบางทีระบบอ่ะเขาก็หวังดีกับเราเขาจะมองว่าเอ้ยเครื่องเราเนี่ยถูกคนอื่นสวมรอยหรือเปล่า
อืม
มีความปัญหาหรือเปล่า
อืม ครับ
เราโดนแฮ็กหรือเปล่าเขาอาจจะเหมือนฟีด
อืม
การดำเนินการของเราก็ได้
อืม
ต้องไปยืนยันตัวตนใหม่อะไรประมาณนี้
ครับ
รวมถึงการใช้สิทธิ์ด้วยสมมุติลงทะเบียนอาจจะลงได้แต่เวลาใช้สิทธิ์เนี่ยเขาจะใช้เชื่อมกับแอปธนาคาร
อืม
ซึ่งแอปธนาคารมันก็หนึ่งเครื่องหนึ่งคนเครื่องใครเครื่องมันอยู่แล้วความปลอดภัยก็สูงอยู่แล้ว
อ่า ใช่ ครับ
ถ้าไปใช้สลับกันอีกอันนั้น ยิ่งไม่ได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นหนึ่งคนหนึ่งเครื่องนะครับ บางคนเนี่ยก็ถามมาอ้าวแล้วเกิดบ้านอยู่กันสามคนมีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวทำยังไง
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือหนึ่งคนก็ลงในสมาร์ทโฟนส่วนอีกสองคนก็ไปลงในกลุ่ม
กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
ครับผม
อย่างนั้นดีกว่า
ใช้บัตรประชาชน
อืม
ก็เป็นทางออก
อืม
สำหรับหลายๆท่านเนาะ